สวัสดีค่ะวันนี้นทีจะพาทุกคนมาเก็บมอสกันนะคะ มอสที่เยอรมนีเยอะมากค่ะ เวลาที่นทีเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะ แล้วได้เห็นต้นไม้ที่ปกคลุมไปด้วยมอสหนาๆเขียวโพลนไปทั่วทั้งป่า มองซ้ายมองขวา เหมือนได้รับพลังบางอย่างทำให้เรารู้สึกสดชื่น สบายตา
มี
พลังขลังๆอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะนั่นคือพลังมอสจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเอง
ค่ะ
มอสเป็นพืชคลุมดินที่ทำให้พื้นป่าเป็นสีเขียวขจีเก็บกักความชุ่มชื้นให้ต้นไม้และพื้นดิน
ค่ะ ช่วยค่ะ
เปรียบเสมือนพรมธรรมชาติที่เรียกว่ามอสนั่นเองทุกคนทราบไหมคะว่ามอสบางชนิดมีกลไกในการดักจับฝุ่น
ค่ะทุกคน
เปลี่ยนเป็นปุ๋ยให้กับตัวมันเองได้ด้วยค่ะ Oh my god เป็นการช่วยปรับสมดุลธรรมชาติค่ะ มอสมีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากนะคะ มอสสามารถดูดซับน้ำและความชื้นได้ดีมากๆค่ะ รวมทั้งสามารถสืบพันธุ์ได้โดยอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ
โต
โตง่ายตายยากค่ะ มอสชอบอยู่ในที่ที่มีความชุ่มชื้นสูงมอสพวกนี้ตายยากค่ะบางครั้งถ้าอากาศร้อนและความชื้นน้อยจะออกเหลืองๆแต่พอได้ความชื้นที่เหมาะสมก็จะกลับมาเขียวขจีอีกครั้งค่ะนทีก็เลยมีความคิดจะเอามอสมาโปะดินใต้ต้นมะนาวที่บ้านนทีนะเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำในดินบางทีนทีไม่อยู่บ้านแล้วรดน้ำไม่ถึงพอจะช่วยได้นะคะตอนนี้มอสที่ประเทศเยอรมนีกำลังเป็นที่ฮือฮานะคะ
เจ้า ทุกคน ค่ะ นะคะ ค่ะ เขาก็
โดยเฉพาะการใช้เพื่อลดมลพิษและสิ่งแวดล้อมค่ะ บางคนเอามาประดับห้องน้ำห้องนั่งเอามาใส่กรอบใหญ่เหมือนกรอบรูปภาพอะค่ะทุกคน
เอาเล่น
แล้วก็ติดผนัง เช่นในห้องน้ำของลูกสาวสามีนะคะ เอามอสมาประดับที่ผนังกำแพงสีขาวนะคะ แล้วด้านหน้าของกำแพงเป็นอ่างอาบน้ำสีขาว สวยมากๆค่ะทุกคน ที่เยอรมนีบางที่นะคะ ตามถนนหนทางมีการปลูกมอสแทนหญ้าด้วยค่ะทุกคน เป็นการลดค่าใช้จ่ายไปในตัว สุดยอดไอเดียค่ะ มอสเปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศที่มีชีวิตช่วยผลิตออกซิเจน
ช่วยค่ะ
ช่วยดักจับฝุ่นละอองในอากาศช่วยลดภาวะโลกร้อนได้
มอส
2-3 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วแต่ปริมาณของมอสดูดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศด้วยค่ะแสดงว่าทำให้อากาศสะอาดขึ้นค่ะ
ช่วยค่ะ ค่ะทุกคน
ประโยชน์เยอะแยะมากมาย เราต้องมาปลูกกันแล้วค่ะ มอสที่นี่มีขายทางอินเทอร์เน็ตทาง
มอส
Amazon ด้วยนะคะที่เมืองไทยก็มีการเพาะมอสที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่ทุกคน ขายนะคะ
ชื่อสวนมอสหอมดอยค่ะ เพาะปลูกมอสและส่งออกในรูปแบบต่างๆ เช่นแผ่นมอสรูปมอส
กรอบ
บ้านกุ้งมอสค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ของนทีช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ